มึงเปลี่ยนรหัสผ่านใหม่ไปแล้วก็เขียน19ไปเลย
ฉันมันเป็นคนแบบนี้
มึงไม่เล่นได้ไก่มึงหัวเราะเลยกู 1 8 ตัว
โอ้น้องเล่นไม่ได้เลยบอกได้มึงเหรอครับไหน เอามานะเอามานะ แอดมาก่อนแล้วลูกกู
เมืองเก่าสุโขทัยนะ รอบนอก
หลายคน
ถ่ายยาวเลย
ดาวด้วย
ความจำเต็มแล้ว
เต็มเลย
เต็มเลยนี่เลย เอานี่นะ สถานีตำรวจภูธรเมืองเก่า สุโขทัย สมัย พ่อขุนรามคำแหงใช่ไหม นี่บ้านใหม่นะครับ อยู่เมืองเก่า <laughs> อ๋อนี่ก็ก๋วยเตี๋ยวร้านใหม่อยู่เมืองเก่า
เก่าอยู่เมืองเก่า
เออโอ้นี่บ้านเก่าเมืองเก่าของแท้
โบราณ
<laughs> นี่ป่านะ ป่าเหล่า
นี่ครับ ของแท้ครับ
เอ้านี่อ๋อนี่ของเก่าใช่ไหม
สวนครับทำอะไรทำนา
สวนอะไรอะ
สวนผสมครับ
เห็นมะม่วงต้นเดียว
สวนผสมครับ
<laughs> สวนผสม
ทำอะไรสวนผสม อ่างเก็บน้ำ อ่างเก็บน้ำ
เก็บน้ำอะไร เอานี่ก็นาเก่าของแท้นะ นานานแล้ว
นาทำทุกปี
เอานี่ครับโอ้นาเยอะอยู่ ถ้าเป็นของผมนี่แม่งขายกินหมดอะ
แต่ข้าวแถวสุโขทัยแถวโตเกียวมันทำแยกนะ
นี่มันนาปีหรือนาปังวะ
นาปัง
ปังอะ
เฮ้ยใช่
ปีปัง
นาปีนาปี
ปีอะ
นาปี ก็นาปังมัน
เออ
มาตีร้อนน้ำฝน
เออ อ๋อนี่ อยู่รถตู้ก็ไปอบรมมานะครับ เนี่ยก็คนเก่าๆนะครับ
หน้าเดิม
เอาหน้าเดิมๆเดี๋ยวออกไปนี่ค่าแรงขึ้นพุ่งปูดเลยนะ450นะครับ
เนี่ยยืมโทรศัพท์ได้ไหม
อบรมแล้ว15 วันค่าแรงขึ้น450เอานี่เลย เอาไม่ใช่เอเชียนเกม อ๋อนี่ก็แยกนะครับแยกอะไรวะเขาเรียกอะไรแยกวังกระจาย
เออ ดีนะมันมีชื่ออ่านได้
แยกวังกระจายนะครับไม่ใช่แยกไอ
วังยีสุดนะ
ชนกระจายนะครับคันขาวนั่นอีซูซุคันขาวก็รถตำรวจนะครับถ้าป้ายกรุงเทพนะ
ใช่
แต่ไม่ใช่นะครับ
แล้วแต่ไม่แน่นะ
ถ้ากรุงเทพเป็นตำรวจของแท้ นี่ครับไปอบรม ฟื้นฟูเศรษฐกิจมานะครับ15 วัน เดี๋ยวจะไปปรับปรุงบ้านให้ มีรายได้ขึ้นนะครับ สี่แยกวังกระจายนะครับ อยู่สุโขทัยนะครับ อ๋อนี่ก็หน้าเดิมๆนะครับนี่ไปอบรมมานะครับ
เดิมๆเก่า
เศรษฐกิจเดี๋ยวเศรษฐกิจดีขึ้นนะครับ วันละ450นะครับอบรมเสร็จแล้วเนี่ย
ๆเอาไม่ได้
ไม่ใช่ต่ายอรไทยนะครับ ต่ายครับไม่ใช่ต่ายอรไทยนะครับ
ไป
ต่ายอะไร
ฮะ
ต่าย
ไม่เฉย
อะไรนะ
ไม่เฉย ตายไม่เฉย
ต่ายไม่เฉยนะครับ
เฮฮะ
เอานั่นนะครับ ไข่นกกระทาเอาไม่ใช่นะครับ อะไรวะ
ข้าวโพด ถั่ว
ลูกอม
ไม่ใช่อ่ะ อะไรก็ช่างแล้วแต่ เอาที่เราจำได้
นี่ครับกว่าจะกลับถึงอุตรดิตถ์นี่ก็โอ้
บ่ายสาม
2-3 ชั่วโมงครับกว่าผมไปถึงบ้านก็ 2-3 ทุ่ม นี่ครับ จะถ่ายจน
กว่า
ความจำเต็มเลย ใกล้จะเต็มเลย อ้าว
เต็มแล้วเนี่ย
เต็มไปแล้วผมถ่ายทิ้งไว้เฉย
เต็มแล้ว
เต็มแล้วเดี๋ยวมันหยุด มันเยอะเกิน
ต่อครับไปแล้วครับ แยกไฟแดง
ไปแล้วสี่
ห้าแยกไฟแดง
เอา4 หรือ 5
ห้าแยก
เขาเรียกทางแยกวังกระจายนะครับ
มาไหมเหรอ
อ๋อ นั่นครับ ไม่รู้ขายอะไรไม่รู้ครับ ขายเห็ดละโงกหรือเปล่าไม่รู้ แดดร้อนเห็ดละโงกออกเปล่า
เป็นเห็ดที่เรา
โอ้ พอแล้ววะ พื้นที่เต็ม เอา นั่นเดี๋ยว รถมือสองวะ สวรรคโลกมา 8 อุตรดิตถ์มา 11 เต็มรถเลยนะครับ ดูครับ โอ้โห ผมต้องเอาลังยองตักไปนะครับ โอ้ ขามาก็ยอง
ขากลับก็ยอง
ขาไปก็ยอง โอ้ ตาย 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 โอ้ บ่มาอีกแล้ว ส่ำนี้เด้อ